ครั้งนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองงอย อีกหนึ่งเมืองเก่าแก่ของสปป.ลาว ที่เราจะต้องเดินทางล่องเรือกลางแม่น้ำอูขึ้นไป เมืองนี้จะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปชมกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ เดินมาถึงที่ท่าเรือที่จะเดินทางไปยังเมืองงอยแล้วนะฮะ ตั๋ว ราคาคนละ ห้าหมื่น กีบนะ รถออก เอ้ยไม่ใช่สิ เรือออกเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ ใครที่จะมาก็ยังทันนะ สิบเอ็ดโมงครึ่ง นี่ก็มาจ่ายตั๋วตรงนี้ นั่นคือสะพานที่เราข้ามมานะครับ ด้านซ้ายมือ นี่เรือ เราจะต้องนั่งเรือล่องขึ้นเหนือตามแม่น้ำอู ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนที่นั่งล่องเรือเนี่ยทำให้ผมนึกถึงตอนที่ไปล่องเรือกลางแม่น้ำโขงเลยที่เชียงคานจังหวัดเลย แต่ต่างกันนิดนึง คือตอนเนี้ยเป็นตอนเที่ยง โหตอนนี้คือแบบร้อนมาก ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับ ชื่อรีสอร์ทว่ารัตนวงศานะ อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือ เดินไม่ไกล คืนละ หนึ่งแสนกีบนะที่นี่ เป็นห้องแบบพัดลม เมืองงอยตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาน้อยใหญ่ ช่วงหน้าฝนจนถึงหน้าหนาวเนี่ยจะมีเมฆหมอกปกคลุมอยู่ตลอดทั้งวัน แต่คงไม่ใช่วันนี้แน่ๆ ที่นี่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสไตล์ที่ชอบปลีกนิเวศรักความสงบและอยากพักผ่อนเงียบๆคนเดียว เมืองแห่งนี้ไม่ใช่เมืองใหม่ แต่มีประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปราวหกร้อยปี ที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆ ภายใต้การปกครองของอาณาจักรล้านช้างโบราณ มาตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้างุ้ม ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ล้านช้าง ตรงกับสมัยพระเจ้าอู่ทองที่นี่มีการเล่าขานต่อกันมาว่า แต่ก่อนเนี่ยเมืองแห่งนี้เรียกว่าเมืองท้าวกาดวอย ตามชื่อเจ้าเมืองยุคต้นๆ คือท้าวกาดวอย ต่อมาเหลือเพียงเมืองวอย ก่อนจะเพี้ยนเป็นคำว่างอย และเป้าหมายวันนี้ในช่วงบ่ายสามโมง พวกเราก็มุ่งหน้าไปยังจุดชมวิวผาน้อย สถานที่ชมพระอาทิตย์ตกและวิวเมืองงอย เราเจอป้ายไปยังจุดชมวิวผาน้อยแล้วฮะ หกร้อยเมตร ประตูปิดกี่โมงครับเนี่ย
อันน่ะ
ประตูทาง
ปิดอยู่เออพอปิดกะ หกโมงหกโมงปลายพุ่นแหละหกเจ็ดโมงพุ่นแหละพอปิดนะเราอยู่จำอยู่สวนพุ่นเลย
ครับ
มาจำอยู่สวน มงเมื่อ
ทุกคนและนี่ก็คือทางเข้าไปยัง จุดชมวิวผาน้อยนะครับ
มีฝรั่งมากะ
เปิดได้ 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 ค่าตั๋วสองหมื่นกีบนะครับ นี่ ไป เดินต่อ ขอบใจหลาย
ใจ
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเลี้ยงสัตว์ด้วย นกยูง นกยูงไม่เท่าไหร่นี่มีแพะด้วย แพะ ต่อยไหมเนี่ย เดี๋ยวมันพุ่งใส่นะ โอเค ตรงนี้เป็น นี่เป็นฟาร์มไก่ ที่เจ้าน่าจะเป็นเจ้าของที่เขาเลี้ยงไว้ครับ จุดตรงนี้คือจุดที่เราจะขึ้นไปนะครับ เดินไปอีกประมาณ หกร้อย เมตร ใช้เวลาประมาณ สามสิบนาที โอเค ตอนนี้เวลาสี่โมงครับ เราดูกันว่าจะไปถึงตอนกี่โมง ได้เวลา เปลี่ยนโหมดเป็น ขึ้นทางชันแล้วครับ ทุกคน ตอนนี้ถึงด่าน ราวบันไดแล้ว บันไดไม้ไผ่ ข้างบนจะสวยหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราก็ต้องมา ผ่านด่าน ทดสอบ ร่างกายก่อน โหเส้นทางก็สวยนะเนี่ย ทุกคนดูสิ มีแต่น้ำหิน เต็มไปหมดเลย ยังดีนะครับที่ยัง มีราวให้จับ มีงานเนี่ยลื่นนะเนี่ย เอ้ย ขึ้นบันไดแล้วครับทุกคน โอ้ย โอ้ยเหี้ยหนาม โอ้ย โอ้โหเส้นทางแบบ เป็นก้อนหิน มันเป็นเศษก้อนหินอะทุกคน โอ้นี่ถ้ามืดนี่ผมว่าอันตรายเนี่ยขาลง เราคงไม่ได้ดูชมพระอาทิตย์ตก จนมืดแน่ๆ โอ้บันได ทุกคนดูบันไดดิ ต้องใช้สองมือไหมเนี่ย นี่ถ้าพูดไปเนี่ย
เออ
นี่ถ้าเดินมืดๆนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ตอนกลางคืนมันจะแบบ มองไม่เห็นทางอ่ะเคยเดินแบบที่มันมีหมอกไหม
มีหมอกแบบมืดๆเหรอ
ใช่หมอกแบบว่าตามตามทางอ่ะเอาเป็นว่าเวลาเราเดินป่าเคยแบบว่าถึงแคมป์มืดไหม มีปะ
ไม่เคยนะแต่ถ้าไปคนเดียวแล้วมืดเนี่ยผมว่าแม่งโคตรโคตรโคตรวิวอะ
ไม่เคยนะ
มันเป็นไง
หลงป่าจ้าแล้วแบบ หมอกเต็มทางมองมองไม่เห็นทางจริงๆอ่ะขนาดไปแบบหลายคนด้วยนะ หลงทางแล้วแบบไปผิดทางไปเดินทางวิ่งเทรลค่ะทางชัดเกินไป
อ๋อ
ใช่แล้วเวลาขากลับตอนกลางคืนอ่ะมันมืดด้วยแล้วมันก็มีหมอกอ่ะแล้ว ต้องอาศัยอันเนี้ยนาฬิกาที่มันแบบจับ จี พี เอส นำทางกลับ เพราะฉะนั้นเวลาเดินป่านะ <laughs> พยายามเดินให้ไวเดี๋ยวจะถึงแคมป์มืดแล้วมันก็จะน่ากลัวมาก
ตอนนั้นไปที่ไหนเหรอ
ดอยมด ฉันว่าฉันอาจจะโดนเจ้าที่บังตากันหรือเปล่าไม่รู้อะคือทางทางมันอยู่ข้างหน้า
เออ
เราต้องตรงไปพอเราไปถึงตรงนั้นอะ มันหมอกปิดทุกอย่างหมดเลยทำให้เราแบบมองไม่เห็นอะไรเลย เราก็เลยแบบต้องคำทางกันเองเนี่ยจนเดินไปทางวิ่งเทรลอะ ซึ่งเป็นผิดทางไปคนละทางกัน
เนี่ยเขาเขียนตกป้ายเนี่ยพี่อะไรวะ Come on back way ไม่ถึงขากลับขากลับกลับทางนี้เหรอ
เฮ้ย
แต่เรามาทางนี้ แล้วกลับทางนี้
ใช่ come back way ทางกลับใช่
แสดงว่าทางนี้กลับง่ายกว่า
ไม่รู้อะใช่ใช่ที่คุณคุณป้าคนนั้นบอกอะเขาบอกว่า
เหรอ
อะไรวะ
ย้อนสอนเหรอ
อะไรสักอย่างที่แกพูดกับตรงข้างล่างเนี่ย
เออ
แบบว่าให้กลับอีกทางนู้นอะไรของแก แกพูดอยู่นะ เราฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไป ผมว่าใกล้ถึงแล้วแหละ โอเคครับใกล้ถึงแล้วครับทุกคน เราเห็นศาลาแล้ว นี่ครับศาลา มาดูวิวกันครับทุกคนดูพร้อมกันเลย โอ้ ไม่มีคนอยู่ด้วย
แสดงว่าลงไปแล้วทางนู้น อุ้ยสวยอะถ้าตอนเช้าสวยกว่านี้แน่เลยทะเลหมอก
ชิวๆใช่ปะ
ชิวๆค่ะ
กับเมื่อวานผาแดงกับที่นี่ยัง
อันอันนี้ง่ายกว่าผาผาแดงนานสูงด้วย
อืม
แต่ว่าอันนี้เดินง่ายกว่าแต่หินเยอะหินเยอะกว่าผาแดง
ตอนนี้เราก็เดิน ลงมาจาก ผาน้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินลงก็ เกือบครึ่งชั่วโมงนะประมาณยี่สิบนาทีได้เพราะว่า เส้นทางเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอเคครับ ภารกิจของเมืองงอย ก็ เสร็จสิ้นแล้ว เราทำได้
คุยอะไรอะ
คุยนี่ไงบรรยากาศเป็นไงมั่งช่วงเนี่ยบรรยากาศเมืองงอยช่วงเย็น
อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ก็ก็อากาศกำลังดีแต่ว่ายังไม่มีลมเขาบอกว่าตอนเย็นมันจะเย็นอยู่ ก็เลยที่นี่ก็เลยไม่ค่อยมีแอร์
แต่ตอนเย็นเงียบดีนะ
เงียบเงียบ
เป็นเมืองที่เงียบสงบจริงๆ
ใช่
นี่นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่ ใครบอกว่าเราไม่มีเซเว่นมาดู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 นี่นี่
อ้าวจริงเหรอ
นี่นี่ดูดูดูนี่นี่เซเว่นเห็นไหม
น้ำตาจะไหล
นี่เห็นไหมมีอยู่ เห็นไหมใครบอกว่าลาวไม่มีเซเว่น ไม่รู้นะแต่ที่เมืองงอยมีเซเว่น มีแต่ป้าย สวัสดียามเช้านะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงจะครึ่งแล้วนะ ซึ่งเราจะต้องมาลงเรือ เพื่อเดินทางกลับไปยังหนองเขียวนะ ตอนนี้เรือก็มาแล้วนะครับ นี่ เรือมาแล้ว กลับหนองเขียวกันครับ หลังจากนั้นในเวลาเก้าโมงครึ่งเราก็นั่งเรือกลับมาที่หนองเขียว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่หนองเขียวแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ครับต่อไปเรานั่งตุ๊กๆเดินทางไปที่ขนส่งหนองเขียวนะครับเพื่อเดินทางกลับหลวงพระบาง
ไปสถานีหนองเขียวไปกับหลวงพระบาง
หนองเขียว มาถึงแล้วนะครับขนส่งหนองเขียว นั่งรถตู้กลับไปที่หลวงพระบาง
จากนั้นผมก็นั่งรถตู้จากหนองเขียว กลับมายังหลวงพระบาง ราคารถตู้เท่าเดิมนะครับ เจ็ดหมื่น กีบ และก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงเช่นกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ ขนส่งสายเหนือแล้วนะฮะนั่งรถกันสามชั่วโมง เหี้ยจะอ้วกว่ะ โอเคครับผมก็ขอปิดคลิปการเดินทางเพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ในตอนหน้านะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวหลวงพระบางกัน ไปดูกันว่าในหนึ่งวันเนี่ยผมจะได้ไปเที่ยวที่สถานที่ไหนบ้าง แล้วเจอกันในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม